สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ คนอีสาน อิหยังก็ลูกอีสานในต่างแดน <laughs> อันนั้นเป็นชื่อในนามซื่อๆค่ะ แต่ชื่อเพจนี่เป็นเพ็ญแขเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> phenkhae photirat ค่ะ มื้อนี้เฮาสิมา กินน้ำยาตีนไก่ค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มค่ะ เฮาก็มีตีนไก่แช่แข็งมาแล้วก็ลูกชิ้นปลา
จ้า
ดูโด้ นี่ล่ะค่ะ ที่เฮาซื้อไว้กินประจำบ้านค่ะ ขนมจีนเฮาก็ใช้ขนมจีนแพ็คสำเร็จ อบแห้งมานี่ล่ะค่ะ ขนมจีน
โอ้ย หายไปไหนเลย
ห่อเดียวย้านบ่อิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้จัดสองห่อเลยค่ะ <laughs> อยากหลายค่ะ ป๊าด ยายต้มข้าวปุ้นบ่คน ข้าวปุ้น
หม้อ
ติดหม้อค่ะพี่น้อง มาทางงัดทางงัดอยู่นี่ล่ะค่ะ
ข้าเว้าโทรศัพท์
เว้ย ไข่ตวนบ่ไหม้ คาก้นหม้อ อันนี้ล่ะค่ะ ข้าวปุ้นสองซองเอามาลงหม้อต้ม น้ำเดือดๆนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้จับเวลาแล้วค่ะ ประมาณเอา <laughs> บีบเบิ่งแตะเบิ่งมันสุกแล้วก็เอาละค่ะ มาล้างน้ำเย็น
ไก่ได้นี่ สับตีนไก่ไปต้มในน้ำขนมจีน
ตัดเล็บค่ะ ตีนไก่ ตัดแต่งเล็บค่ะ
เล็บมันออกก่อน
<laughs> เอายายนี่บ่สวัสดีพี่น้องเลยอะ
สวัสดีจ้า
<laughs> วันนี้กระเซาะกระเซิงค่ะ ตื่นมาก็หิวเลย
ผมบ่ได้ หน้าบ่ได้ล้าง
ผมบ่ได้หวี
ผมบ่ได้หวี
อันนั้นก็คือต่อเอาแล้วเด้อค่ะ หิวหลาย หิวหลาย
อยากก่อน
ค่ะ อันนี้ตัดแต่งเล็บค่ะ ตัดแต่งเล็บแล้วเราก็สิไปลงต้มค่ะ แต่งเล็บเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
ได้แล้ว
เอาลงต้มบัดนี้ ต้มน้ำใส่ข่า ใส่ข่าดับคาวค่ะพี่น้อง ตะไคร้เฮาอยู่ไสล่ะยายวะ
ตะไคร้เดี๋ยวมาลง
เออ
ก็จะไปตัดบ่ได้ไปตัด
เอ้ย มื้อนี้อยากกินขนมจีนน้ำยาตีนไก่
ต้ม
เปื่อยๆค่ะ
รูดปืดรูด
ค่ะ ปืด <laughs> อันนี้นี่ตะไคร้หน้าบ้านค่ะพี่น้อง
หน้าบ้าน
<laughs> มาเก็บตะไคร้ไปใส่แกงขนมจีน เอายายต้นอันนั้นคือตายแล้ววะ
มันฮ้อน มันฮ้อนบางสองสามมื้อนี่
โอ้ย ต้นบลูเบอร์รี่ ว้าย
ฮ้อนหลายแดดขัวตายซะ
ตายเลยอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้มันบ่มักอิหยังวะ
เออ เห็นบ่เขา
ไม่ที่จริงบลูเบอร์รี่มัน
กางเต็นท์ให้มันบ่แม่นบ่
บ่ไอ้กลางเต้นบักราสเบอร์รี่ต้นอีกต้นหนึ่งพุ่น
นี่บักอันบักแข้งโคมต้นนี่นะ
<laughs>
สิบ้ายแล้วบ่ได้มาถ่ายให้เห็นเออ
บักแข้งขมต้นหน้าบ้าน ตอนนี้มันห่วยแล้วค่ะ
ห่วยละ
หมากแดงสุก นั่นเบิดแล้วค่ะ
อืม ห่วยละ ว่าสิถ่ายบ่ได้ถ่าย
ปลูกต้นเดียวกินตลอดปีตลอดชาติ
เออ 5 ปี 6 ปีแล้วบักแข้งต้นนี่บ่ตาย <laughs> ว่าสิตายบ่ตายถ้ายามนั้นถ้าแตกขึ้นมาบ่ได้กิน
หญ้าหน้าบ้านแห้งตายแล้วค่ะพี่น้อง
เออ แห้งตายเบิดละ
<laughs> พุ่นละค่ะถ้าหน้าหนาวเข้ามาฝนตกพุ่นละค่ะ ฝนตกมาใส่ค่อยสิเขียวค่ะ
แก้วมังกรเป็นนี่เป็นสองหน่วย
<laughs> ต้นแก้วมังกรเฮาค่ะ
มัน2-3 ปีเป็นหลายหน่วยอยู่
<laughs> อันนี้คือสภาพหน้าบ้านค่ะพี่น้อง
มันบ่ ได้เอาปุ๋ยให้มันกิน
รกค่ะรก
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นต้มแล้วแล้ว
ข้าวปุ้นสุกแล้วเด้อค่ะเปิดน้ำเย็นใส่ได้ยาย
ต้มสุกแล้ว
ต้มแล้วมาเปิดน้ำเย็นๆใส่เลยค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยามอยากกินข้าวปุ้นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ
ต้มแล้วแล้วต้มแล้วแล้ว
เอาข้าวปุ้นแห้งมาต้ม เอาแล้วก็มาล้างน้ำเย็นนะคะแซ่บคือกันค่ะพี่น้อง ไผขี้คร้านก็ล้างแล้วก็กินเลยไผบ่คร้านก็มาจับจีบจับกีบมัน เรียงกัน ข้าวปุ้นก็เหนียวดีค่ะแซ่บอยู่ค่ะ อันนี้ก็จับกีบข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น
<laughs> มันก็กินง่ายค่ะ จับเป็นกีบเป็นกีบไว้ นี่นะคะ คือบ่ชัด
อิหยังอะมันเฮ็ดอิหยัง
คือเบลอเคล่ามาอ่อนอัวหยังเคล่า
แล้วก็จะกินขนมจีนเหรอ
ชัดแล้ว
จะกินไอ
นี่ล่ะค่ะขนมจีนต้ม
ไอ
โอเคเดี๋ยวหม่ามี้ใส่ถ้วยให้
เออ
เคล่าขาสวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีก่อนนะหม่ามี้เอาไอซ์ให้ค่ะ
ไม่กินเหรอนี่ไม่กินเหรอไม่กินเหรอ
ขนมจีนไม่กินเหรอคะ
โอเค
โอเค สวัสดีก่อนค่ะ
ถ้าสวยก่อน
โอเค แล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้อง น้ำยาตีนไก่เฮา เดี๋ยวก็ได้เวลากินละค่ะ <laughs> เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ตีนอวบๆเลยค่ะ ตีนอวบๆเลยค่ะ เออ ใส่อันลูกชิ้นปลาโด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  เดี๋ยวไปกินนำกันค่ะพี่น้อง เฮ็ดน้ำยาแล้วแล้วบัดนี้เก็บผักค่ะ ผักอีตู่ไปกินเป็นผักเครื่องเคียงค่ะ เข้ากันดีดี ผักอีตู่กำลังงามเนาะ ก็โอเคอยู่ พอได้กินอยู่ค่ะ <laughs> เซดี้ค่ะ สวัสดีค่ะเซดี้
สวัสดีค่ะ Come here.
เออ เดี๋ยวให้ยายเก็บผักก่อน
มันอีกยา come here.
เบิ่งดอกทานตะวันเด้อล่ะค่ะพี่น้องงามบ่ <laughs> ดอกไม้พ่อของเด็กน้อยซุมนี่ล่ะค่ะ งาน side job เพิ่นค่ะ เฮ็ดห่อดอกไม้ไปขายนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เอามาห่อผสมใส่กันเป็นห่อเป็นห่อนี่ล่ะค่ะ ห่อละ5 เหรียญ มีครบเบิด ดอกคาร์เนชั่น ดอกพาล์ม ดอก อันใดแด่บุเพิ่นผสมใส่กันหลายดอกอยู่ค่ะ5 ดอลค่ะพี่น้อง <laughs> เซดี้อ่ะถือดอกไม้ค่ะ เออ นี่ล่ะค่ะ งานอดิเรกเพิ่น รายได้เสริม
จะใบยังไง
อ้าวฟ้าวเก็บยายหิวหลายแล้ว <laughs> สะระแหน่ ใบแมงลัก ผักหอมใส่ลาบ อันใดแด่ผักแพรว สะระแหน่
หอมขาว
นี่ล่ะค่ะผักเครื่องเคียงเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง
ผักอีเลิศผักอีเลิศ
ผักนางเลิศค่ะ เอาจัดไป
ไป สวัสดีพี่น้อง มากินขนมจีนตีนไก่นำยายเด้อมื้อนี้ยายเฮ็ดขนมจีนตีนไก่เด้อ
แล้วแล้วค่ะแล้วแล้ว
แล้ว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 มามาคุณล่ะ มากินขนมจีนตีนไก่
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ได้ฤกษ์ได้ยามเวลากินแล้วค่ะ
มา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 
นี่ล่ะค่ะผักเฮามื้อนี้ค่ะ
ขนมจีนตีนไก่
มีพริกจิ้มกะปิพร้อมค่ะ
ผักหลายอย่าง สะระแหน่หอมขาว ผักอีตู
อยู่ไสหอมขาวเว้าไป
สะระแหน่นี่เด้ บ้านเฮาห้องหอมขาวเลยนี่
แม่นซะบ่
เออหอมขาวนี่
โอ้ถูก
งามงามเลยขึ้นเพือบเพือบนี่หอมขาวบ้านเฮา
ข้าวปุ้นเฮาค่ะ
บัว
นี่แหละค่ะผักเครื่องเคียงเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง
หลังบ้าน มามานี่
คือเก่าล่ะค่ะ ให้ยายกินให้เบิ่งค่ะ
นี่ นี่ กินไก่มามามาขนมจีนตีนไก่มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อลูกหลาน กินขนมจีนตีนไก่นำยาย แซ่บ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  บ่มีอันพริกแกงมื้อนี้ตำเอาได้บ่แดง
<laughs>
บ่มีสีสันมีสีสันก็แซ่บยาหัวมัน
แต่ว่าบ่ขาดผงนัว
Stop Sadie.
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เด็กน้อยบ่กินนำค่ะมื้อนี้
มามามา
เด็กน้อยเล่นอย่างเดียวค่ะไรอันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไรอันเล่นเกมเหรอครับ
ใช่
ใช่
Daddy, wait.
ไรอันกินพิซซ่าวันเนี้ยเนี่ย อาหารกลางวันไรอัน
เอาพิซซ่าอะไรยังเหมือนเดิมเลย
กินไปเกือบชิ้นหนึ่งละ
ฮะ โอ้มัวแต่เล่นใช่ไหม
เซดีนี่กินไอ้
มัวแต่เล่น
ขนมปังอบเนย เคล่ากินยังบุ น้ำแข็ง
เวลาไม่กินใช่ไหมนี่มาเด้อมาเด้อยายกินหมดเด้อนี่เด้อ
เคล่า
ยายกินหมดเด้อ
นั่งหนางอละงั่งนี่ เบิ่ง iPad เพิ่น เบิ่งกระปุกอันนี้เฮาค่ะพี่น้อง กระปุกแคบหมู ซื้อมาจากตลาดหม้อมาค่ะ
แคบหมูไงแคบหมูไง
ค่ะเอาให้ยายกินให้เบิ่งค่ะมื้อนี้
มามา แซ่บแซ่บ มีถั่วงอก
ถั่วงอกยังบ่มา
ถั่วงอกยังบ่มา
<laughs>
ถั่วงอกมาน้ำหลัง หิวก่อนหิวก่อน
ถ้าบ่ไหวกินก่อนค่ะ
ถึง
บ่ใส่มือยัดโลดยาย
Where's the
เริ่มเด้อ
grasshopper?
กินตีนไก่
ส่งสิบ่เปื่อยดีปานใดนะนี่นะยาย
เฮ้ยอยู่ แก้วบ่ดี
Mommy, where's the grasshopper?
อ้าวมันหายไปไหนล่ะคะ ไปเหยียบมันตายก่อนนะลูกนะ
แขวต้องแห้งเลยแขวโย่แล้ว
You like grasshopper?
ขันแขวดีหูจักหูจักเลย
You like grasshopper?
เปื่อยดีอยู่
สิรีบ ไปหาดิมันไปไหนแล้ว grasshopper อะ
There's so much stuff. That's so cool.
ฝากคิดฮอดคิดถึงพี่น้องบ้านเฮาทุกคนนะคะ <laughs> ผู้ใดเขามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่ จะได้เบิ่งคลิปหน้ากันต่อไปค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ให้ยายกินขนมจีนตีนไก่ให้เบิ่งค่ะ
มันเด้อซุ่มอยู่แถวนี่
<laughs> ซุมอยู่แถวเวนทุลาก็มาเด้อค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
<laughs> ค่ะ ผู้ใดเขามาเบิ่งก็กด แชร์กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะ
ผู้ใดอยู่แถวนี่มา
<laughs> ค่ะ
Mommy,
บอกบักไง
ผู้ใดอยู่แถวนี้มาเลยค่ะ
หืม
Thing is hiding.
อะไร
The grasshopper.
ตีนไก่แซ่บๆค่ะพี่น้อง หาเบิ่งกัน
Grasshopper.
อืม
คักๆอีกค่ะ เพื่อไผอยากกินนำ
ไปอยากกับมาเด้อแล้วนี่ ลูกหลานอยู่เมืองไทยก็ย้ายกินเพื่อแล้วล่ะ <laughs>
ป๊าด บ่ตัดเลยอะ อันกระชาย เพิ่นว่ากระชายก็ต่อต้านโควิดได้เด้อค่ะ
อืม
<laughs> สมุนไพรล่ะค่ะ ทุกอย่างอะเนาะ ก็
เอาหมอไว้ตัด
พวกสมุนไพรทุกอย่างมันก็ดีเบิดล่ะค่ะ
เขียวโย่เขียวว่าดีแล้ว
You like grasshopper.
นะ
Grasshopper.
ไปดีไปดีอยู่ แต่ว่าเขียวว่าดี เขียวโย่
แข้วผู้เฒ่า
ยังหูดบ่ได้ <laughs> เฮ้ยเอามันไปไหนล่ะ หืม